สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับผม พ้อกันยามค่ำยามมื้อแลงคือเก่านะครับ เย็นวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ มื้อนี้ก็กลับเข้ามาตอนค่ำๆ ท่านผู้ชมนะครับ หลังเดินทางไปถ่ายคลิปตั้งแต่เช้านะครับ ก็ได้ยกน้ำ บ่าวเฒ่ายกน้ำขึ้นรถท่านผู้ชมนะครับ 20 แพ็คนะครับ มื้ออื่นบ่าวเฒ่าจะเดินทางไปหาปู่ทุ่งสว่างนะครับ แล้วก็ปู่โนนสวรรค์นะครับ เอฟซีก็รอกระถามกันเข้ามาหลายนะครับ ช่วงกลางวันช่วงเช้านะครับ จนว่าช่วงค่ำนี่ จนถึงค่ำบ่าวเฒ่าจะเดินทางเด้อพี่น้องเด้อ ก็จะเดินทางไปหาปู่ทุ่งสว่างนะครับ จะไปถวายน้ำปู่นำนะครับ สาธุบุญกับเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับ ที่เพิ่นร่วมทำบุญถวายน้ำนำนะครับ ก็จะไปถวายปู่ทุ่งสว่าง 10 แพ็ค ปู่โนนสวรรค์ 10 แพ็คนะครับ ปู่ทุ่งสว่างก็ให้มาเม็ดเดียวนะครับ 05 เม็ดเดียว ปู่ว่าเอาคู่เดียวบ่ต้องหลายนะครับ <laughs> มื้ออื่นจึงรอชมรอฟังนำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ มื้อนี้ครับท่านผู้ชมนะครับ อ.ชมพู่นะครับ บ่าวเฒ่าลงให้มื้อเช้านี้นะครับ อ.ชมพู่นะครับผม ได้คุยกับ อ.ชมพู่ครับ แล้วก็มีเอฟซีคอมเมนต์มาหลายนะครับ อ.ชมพู่นะครับ สายตรงนะครับ คุยกับบ่าวเฒ่านะครับ ให้บ่าวเฒ่าเขียนให้เอฟซีใหม่นะครับผม งวดวันที่ 1 มีนาคม 2568 นะครับ อ.ชมพู่ว่าเขียนใหม่เด้อบ่าวเฒ่าเด้อนะครับ ว่าบ่าวเฒ่าบ่แม่นคู่หนึ่งว่าซั่นท่านผู้ชมนะครับ จังไปฟังนำกันว่า อ.ชมพู่คือให้เขียนใหม่นะครับ และงวดนี้ อ.ชมพู่ว่าวงกลมให้เลยนะครับท่านผู้ชม ลงให้เอฟซีมื้อเช้านี้นะครับ ก็มีเอฟซีคอมเมนต์มาอยู่นะครับ อ.ชมพู่ก็เลยว่า บ่าวเฒ่านะครับ เขียนให้เอฟซีเพิ่นใหม่แหน่เด้อ ชุดบนท่านผู้ชม จะมีอยู่คู่หนึ่งนะครับ จังไปชมไปฟังนำกันนะครับ ว่าเพิ่นให้เขียนใหม่ตัวใดนะครับ บ้านเฮานะครับ เข้านา ช่วงจะเข้านาร้อนนะครับผม ช่วงหน้าร้อนนะครับ จะมืดซ้าท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงกว่าจะทุ่มหนึ่งแล้ว ยังทันได้มืดนะครับ ถ้าหน้าหนาวนี่จะมืดเร็วนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ จะทุ่มหนึ่งก็ยังทันได้มืดอยู่ท่านผู้ชม หน้าร้อนนะครับ หน้าร้อนจะมืดช้า หน้าหนาวจะมืดเร็วนะครับ เอา พ้อกันยามมื้อแลงท่านผู้ชมนะครับ ที่ครัวบ้านเจ๊ลอตเตอรี่นะครับ ครัวหมอลงโปงเปงนะครับ พ้อกันเวลายามมื้อแลงกับเวลากินข้าวยามแลงท่านผู้ชมนะครับผม พอได้คลายเครียดนะพี่น้องเนาะ พอได้คลายเครียด พอได้เว้านัวหัวม่วน เต้าหู้ไป นี่ครับ เต้าหู้ ถ้าได้ยินเสียงบ่าวเฒ่าแน่มาโลด ไป ไป ไปบ้านเต้าหู้ ไป นะครับ อ่ะ นะครับ เจ๊แล้วก็อยู่ครัวคือเก่านะครับท่านผู้ชม งวดนี้จะบ่มานี่บ่ท่านผู้ชม เลขท้ายทะเบียนรถเจ๊บ่ สวัสดีครับตาวิน ตาวินก็อยู่พุ่นครับ อยู่ถังน้ำแข็ง ตาวินอยู่ถังน้ำแข็งหาอะไรตาวิน
แตงกวา จะแตง ผัดแตงกวา
อ๋อ จะกินผัดแตงกวา
ใส่เปรี้ยวหวาน
มื้อนี้เจ๊แล้วมีเมนูหยัง
ประมาณนี้ไหม
ท่านผู้ชม พ้อกันพอได้คลายเครียดยามมื้อแลงเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ นี่แหละครับผมชีวิตเจ๊หลังจากเพิ่นไปต่อสู้ เอฟซีกะว่าให้กำลังใจเจ๊ เข้าใจเจ๊ เพิ่นอยู่เพิ่นไปต่อสู้ ลางมื้อเพิ่นก็ซีเรียส ลางมื้อเพิ่นก็ยิ้มแย้มท่านผู้ชม
โอ้ย ยิ้มเสมอล่ะค่ะ
เอา เอฟซีเพิ่นคือเข้าใจคือเจ๊
เข้าใจอีหยัง เจ๊บ่เป็นหยัง เจ๊ผู้ดีแล้ว
เจ๊ผู้ดีแล้วท่านผู้ชม
มื้อนี้เห็นไปสายอยู่หน้าฮ้าน
เอ้า เจ๊ มื้อนี้คือว่ามีหมอลำซิ่งบ่
หมอลำซิ่ง
หมอลำซิ่ง บ้านติดกันนี่บ่
บ้านติดกัน
ไปยาวได้ไปยาวอยู่บ่เจ๊
แล้วก็ไปนิดๆ จิ้มจิ้ม
อ่ะ สวัสดีเอฟซีก่อนท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ๊ลอตเตอรี่นะครับ เจ๊กิ๊บเก๋ เจ๊คนสวยนะครับ
สวยก็สวย
แต่ก่อนฉายาเจ๊ เจ๊หยังอะเจ๊
เจ๊นั่นแหละ
เว้านัวหัวม่วนจนว่า
ม่วนซื่อเด้อค่ะ
จนว่าเอฟซีว่าบ่าวเฒ่าเด้เจ๊
ฮะ
บ่าวเฒ่าคือไปเว้าไปเรียกเจ๊อย่างนั้นบ่ได้ว่าซั่น โอ้
เขามาก เจ๊มากแบบนี้ล่ะ
เออ แต่ว่าบ่าวเฒ่าก็เว้าพอให้เอฟซีได้
ได้หัว
ได้หัวได้ม่วนท่านผู้ชม กับเล่า
ได้ขำๆ กัน
พี่สาว เป็นพี่สาวกับแซวแน่ พอให้เอฟซีได้หัว แม่น ได้ม่วนนำเพิ่น
ก็ไปหน้าฮ้านจิ๊บจิ๊บนิดๆ พอเป็นน้ำจิ้ม
บ่แม่น
ก็กลับมาฮะ
บ่ได้โยก บ่ได้
ก็โยกแล้วเนาะ บ่โยกสิไปหยัง
ม่วนบ่หมอลำซิ่ง หมอลำซิ่งเจ๊
สิเว้าเหตุการณ์สู่ฟังบ่าวเฒ่า มื้อเช้าไปไหว้ปู่บ่ เจ๊เนาะ เจ๊ไปไหว้ปู่
คือบ่จุดธูปแน่ บ่เอาธูปไปจุดแน่เจ๊
บ่กล้าปลุกบ่าวเฒ่า
บ่แล้ว ก็เจ๊ก็ไปจุดแล้วก็ได้ตัวเลขก็จังมาบอกเอฟซีก็ได้ตัว
แม่นอยู่ บัดที่นี่ว่าอยู่นำธูปเบิด
เบิด
อ๋อ เออ
บ่าวที่
ตาวิน
บ่าวเฒ่า
เออ ตาวิน
ก็เลยบ่กล้าปลุก
เอา น้ำมีหมูก็มีเด้ล่ะ
บ่มี
เบิด
เอาติ
แล้วบ่หยังเขาสั่งมาต่างหาก
สั่งมาแล้ว
เจ๊ก็ไปไหว้อันปู่อยู่นี่ แล้วก็เจ๊ก็บ่ทันละเข้าบ้าน ก็หัวแต่เข้าบ้านมานี่ ก็บ่าวเฒ่าซื้อแนวกินมา
เมื่อคืนเจ๊ก็ว่าอยู่เจ๊จะไปไหว้ปู่นะ แต่ปู่อยู่บ้านนี่ละ
ลืม พ่อบอก
บ่าวเฒ่าก็เลยลืมว่าเอาเจ๊จุดธูปในเด้อหาปู่เพิ่นให้โชค
แม่หมูกระทาจังว่าเพิ่น โอ๊ย อารมณ์เสียเพิ่นว่า
มื้อนี้ได้เมนูหยังเจ๊
วันนี้บ่ นี่เด้บ่าวเฒ่านี่มา
ท่านผู้ชม
แกงหน่อไม้ส้ม
เจ๊เอาหน่อไม้ส้มมาเบิ่งนะ ยกมานะ ขอบคุณ ขอบคุณพ่อเมืองลาว
ค่ะ ขอบคุณพ่อเมืองลาวเด้อ เจ๊จะแกงให้บ่าวเฒ่ากินมื้อแลงนี่นะ
มื้อนี้ไปกะพ่อเพิ่นให้มานะ แต่ว่าบ่าวเฒ่าก็มีน้ำใจให้พ่อเพิ่นอยู่ พ่อเพิ่นก็ว่าบ่อยากเอา แต่ว่าพ่อต้องเอาไว้นะ
แต่ว่าของเราแซ่บอีหลีบ่าวเฒ่า
เพิ่นให้หน่อไม้ส้ม
ฝีมือบ่ตกเลย
เพิ่นให้มาหลาย หลายขวดเด้อท่านผู้ชม
แม่น
หน่อไม้ส้มเพิ่นขาวแซ่บ
แม่น
พ่อเมืองลาว พ่อมื้อนี้ไปหาพ่อเพิ่น พ่อเพิ่นไหว้
แม่น
ไหว้ปู่ปะขาวท่านผู้ชม พ่อเพิ่นว่าเอาบ่าวเฒ่า เอาหน่อไม้ส้มไปกินแน่ ถามพ่อเพิ่นว่าเหลือบ่ เพิ่นว่าเหลืออยู่ เอาพ่อมาให้ ก็เลยเอาเงินให้พ่อเพิ่นนำท่านผู้ชม
สิแกงใส่นี่ล่ะ
เออ พ่อเพิ่นว่าก็จะบ่เอาดอก ก็แล้วพ่อต้องเอาเด้อ เออ ไว้ให้แม่เพิ่น เออ
ต้องโขลกพริกก่อน
เออ แกงหน่อไม้ส้ม ใส่หยังเจ๊
ใส่ไก่ค่ะ
ไก่บ้านท่านผู้ชม
ไก่บ้านสับไว้แล้ว
ไก่บ้าน
แล้วก็ผักคุณตูนี่
แกงหน่อไม้ส้ม
แต่ว่าบ่ได้ใส่เบิดนี่ดอก เจ๊ท่านละเฮ็ดท่านละไปล้าง
อยากกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ไหมเจ๊
ต้องเคี่ยวใส่กันเด้ หน่อไม้ส้มกับอันนี้ต้องเคี่ยวใส่กัน
แล้วหน่อไม้ส้ม
คั่วใส่กัน
ซุปกะแซ่บพี่เจ๊ หน่อไม้ส้ม
ซุปกะแซ่บ
นี่ ใส่ละ เพิ่นให้มาเป็นถุงพุ่นเด้เจ๊ ไปใส่ละ
เด้ เพิ่นไว้ใต้
ยกขึ้นเอฟซีทั้งเบิ่งทั้งถุงนะเจ๊ พุ่นนะ พ่อเพิ่นบ่ได้ขายดอกท่านผู้ชม พ่อเพิ่นฝากมาให้บ่าวเฒ่าหกเจ็ด แซ่บ กะแบ่งไปพี่สาวเพิ่นน่ะนำแน่
ซุปกะ
ขาว แซ่บ ซุปกะแซ่บ แม่น มันส้มพอดี
บ่ เจ๊สิปั้นน้ำมันออกเลย
เอ้า เจ๊บ่ใส่ บ่ใส่
หน่อไม้ไผ่เลี้ยง
ไม่ เจ๊ยังไม่ได้โขลกพริก
บ่โขลกพริกสดนำบ่
พริกบ่ โขลกอีหยังก่อกระเทียมกับอันนี้ใส่กับตะไคร้
เอาธรรมดา โขลกใส่พริกสดไปนำก็จะแซ่บดิเจ๊
เอาพริกสดใส่นำ
ตำใส่นำ เวลา
แล้วเดี๋ยวนี้ออกก็สั่น
ก็บ่แม่นใส่ทั้งสองพริก เพิ่มพริก
เผ็ดโพด
ได้ อันนี้มันก็ได้เมิด ใส่สองสามหน่วยซื่อๆ
เออ เดี๋ยว
อันเด็กสองหน่วยดิ
บ่มี
พริกแกง
พูดน่ะเต็มถาดแล้วอยู่
บ่ต้องใส่หลายนะ
อันนี้แม่หมู แม่หมูเห็นเหี่ยอยู่ไสก็จะเอาใส่เบิ่งนะผู้ชมเบิ่งนะ
เหี่ยเพิ่นเอาวางไว้นั้น
เหี่ยตัวนั้นน่ะ
เจ๊ล้างไว้แต่เมื่อคืนนี่หังท่านเอาเข้า
เอาท่านผู้ชมนะครับ คุยกับเจ๊จักหน่อย เอามาเบิ่งนำกันนะครับ อ.ชมพู่นะครับ เพิ่นย้ำบ่าวเฒ่าให้ลง ให้เขียนให้ใหม่ บ่าวเฒ่าเขียนมาใหม่แล้วท่านผู้ชมนะครับ เพิ่นว่าชุดบน ชุดบนอีกคู่หนึ่งเด้อ ว่าซั่น บ่าวเฒ่าเขียนบ่แม่นว่าซั่นนะครับ เอฟซีก็คอมเมนต์มาอยู่ เอามาเบิ่งนำกันก่อนท่านผู้ชม อ่ะท่านผู้ชม อันนี้งวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาที่เพิ่นให้ต่องวดเด้อท่านผู้ชมเด้อ ให้ 05 ให้ 05 บนนะครับ แต่มา 50 ล่าง อันนี้ชุดที่ให้ต่องวด แต่ว่าชุดโค้งสุดท้ายเพิ่นตัด 05 ออกเหลือแต่ 95 นะครับ วิ่งล่าง 9 กับ 0 0 มาอยู่ครับผมนะครับ โค้งสุดท้ายเพิ่นก็ 9 กับ 0 นะครับผม อันนี้ชุดที่บ่าวเฒ่าลงให้เอฟซีมื้อเช้านี้นะครับ ชุดบนนะครับ เพิ่นว่าบ่แม่นนะครับ อ.ชมพู่เพิ่นสายตรงหาบ่าวเฒ่า เพิ่นว่าเขียนให้เอฟซีใหม่หน่อย ท่านผู้ชม นี่ครับ บ่าวเฒ่าเขียนให้ใหม่แล้วนะครับ แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อ วิ่งบน 7 กับ 9 นะครับ หลักร้อย 157 นะครับผม ชุด 2 ตัว 27 47 67 นะครับ 29 49 69 นะครับ เพิ่นย้ำบ่าวเฒ่าเลยว่าไม่ต้องรอโค้งสุดท้ายนะครับ เน้นให้เลยชุดบนคือ 67 29 69 นะครับ หลักร้อยเพิ่นเน้นที่ 1 กับ 5 นะครับ 169 529 นะครับ ชุด 3 ตัว วิ่งล่าง 1 กับ 2 นะครับ 31 32 42 82 วงกลมให้ อ.ชมพู่ว่าวงกลมเลย 31 กับ 42 แล้วก็ อ.ชมพู่ย้ำบ่าวเฒ่าว่าหาลอตเตอรี่ตัวนี้เลย 4224 นะครับ อันนี้บอกหลังไมค์นะครับท่านผู้ชม อ.ชมพู่ย้ำให้เลยนะครับ เอาชุดดับนะครับ งวดที่ผ่านมาดับล่างดับอยู่ท่านผู้ชมนะครับ แต่ว่าดับชุดบน ชุดบนดับบ่อยู่นะครับ แต่ว่า อ.ชมพู่บอกบ่ต้องสนดับเด้อท่านผู้ชมเด้อ ชอบตัวไหนจัดไว้เลยนะครับ อันนี้เพิ่นให้ตามสูตรเท่านั้นนะครับ ดับไม่อยู่ ไม่ได้อยู่ทุกงวด อ.ชมพู่ว่านะครับ ดับไม่อยู่ทุกงวด ปีหนึ่งอาจจะมีหลุดอยู่สองงวดสามงวดนะครับ อันนี้ชุดดับ อ.ชมพู่ เอฟซีก็รอนะครับ แคปหน้าจอเอาท่านผู้ชม นี่ครับ ชุดดับ อ.ชมพู่นะครับ เอา แล้วก็ชุดเน้น บ่าวเฒ่าบ่ได้วางคู่กันได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ชุดเน้นนะครับผม วิ่งบน 7 กับ 9 นะครับ 27 47 67 29 49 69 นะครับ สั่งให้บ่าวเฒ่าวงเลยคือ 67 29 แล้วก็ 69 นะครับ หลักร้อย 157 เน้น 1 กับ 5 นะครับ สามตัว 169 529 นะครับ วิ่งล่าง 1 กับ 2 31 32 42 82 วงกลมที่ 31 กับ 42 อ.ชมพู่เน้นหาลอตเตอรี่ตัวนี้เลย 4224 เอานะครับ เขียนให้เอฟซีใหม่ ลงให้ใหม่ท่านผู้ชมนะครับ กะได้คุยกับ อ.ชมพู่แล้วครับ วันนี้นะครับผม <laughs> โทรคุยกันกับ อ.ชมพู่ อ.ชมพู่แล้วว่า บ่าวเฒ่าลงให้เอฟซีเพิ่นใหม่แน่นะครับ เดี๋ยวแล้วตำพริกใส่จักหน่อย กระเทียม
หอมแดง
สนุกสนาน มื้อวานก็เป็นนั่ง เอามื้อนี้มาในชุดหยังเจมื้อนี้
ธรรมดา
แต่ก็ต่อสู้อยู่คือเก่ามื้อนี้
สู้
สู้ สู้ไม่ถอย
ไม่ถอย
สู้
เอฟซีเป็นว่าเจ๊ไปเฮ็ดอีหยัง
เออ มีแต่คนให้กำลังใจเจ๊ เจ๊สู้ๆเด้อ จังได๋ข้อยก็ให้กำลังใจเจ้า เออ แต่ว่าถ้ามื้อใดอาหารรสเข้ม รสเนี้ยแสดงว่ามื้อนั้นบาดเจ็บท่านผู้ชม เจ๊บาดเจ็บ เจ็บหนักมากเอ้า
ใจดี
จังพ้อกันตอนกินข้าวท่านผู้ชม
จ้า แกงหน่อไม้ส้มแล้วมื้อนี้ทะเลาะ
ขอบคุณ อ.ชมพู่ท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณ อ.ชมพู่นะครับ ที่เพิ่นให้แนวทางมานะครับผม มีเข้ามีหลุดนะครับผม
แม่น
ยามเข้าเฮาก็ชื่นชมเพิ่น ยามบ่เข้าเฮาก็ให้กำลังใจเพิ่นเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ อ.ชมพู่ย้ำบ่าวเฒ่านะครับ หยิบลอตเตอรี่ไว้เลย 2442 ชุดล่าง เอานะครับ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เจ